ขึ้นสูง แต่ก็ยังไม่ท่วม ก็ ใจตุ้มใจต่อมนิดๆเหมือนกัน ว่าท่วมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
สมบัติเราเยอะขึ้นลำบาก
น่าจะไม่ท่วมอ่ะว่าท่วมก็แย่แล้วเหมือนกัน
ขนมในตู้ก็มี
อืม
เหรอ
อืม
นี่ก็ซื้อประจำ
อืม กินไม่หมดแล้วเนี่ยกินไม่ทันนู่นแล้วชื้นแล้วอันนู้น
ไว้ใส่บาตร
ในโหลชื้นแล้ว
เหรออืม ก็ยังแห้งหน่อย นี่ สวยนะนี่อันนี้เป็นภาพจริงนะไม่ใช่หลังบ้านนี่ก็คือหลัง ด้านหลังเนี่ยเบื้องหลังนี่ก็เป็นข้างบ้านเป็น เหมือนกับที่นั่งเล็กๆไปนั่งได้ รับแดดได้ อันนี้ก็ อยู่ข้างนี่ฮะ
แม่ซื้อที่นิดเดียวเฉพาะปลูกบ้าน
แม่สิ เหรอแม่ซื้อที่ที่บ้านนี้ตอนแรกกี่กี่ตารางวานะ
ร้อยจะไหลก็ไม่รู้
ร้อยสิบสองตารางวา เนี่ยตอนนี้ก็ ก็สิบปีกับ
สอง
Gabamate แล้วก็ค่อยๆสะสม เงินเล็กผสมน้อยก็ซื้อที่ข้างๆบ้านรอบ รอบที่เรา เมื่อก่อนมีโฉนดเดียวตอนนี้ที่บ้านมีหกโฉนดอะ แต่แปลงเล็กๆอะนะครับจากร้อยสิบสองตารางวาตอนนี้ก็เกือบ
เขาขายให้ทั้งหลัง
อืมก็มีที่เกือบสองไร่
บ้านบ้างให้หลัง
ก็เป็นโรงงานด้วยที่พักอาศัยด้วย ก็ คอนเซปต์เราตอนแรกๆก็ว่าเอ๊ะเราจะทำงาน
โอ้จะรีมาสร้างไว้
บางทีเราเราเดินทางออกไป หางาน
อืม
จะรีมาสร้างไว้
ทำข้างนอกอะไรเงี้ย พออายุมากขึ้นเราก็หาอะไร
อืม โครงสร้างไอ้หนูผูกเหล็กคนเดียวเนี่ยหมดเนี่ย
หาอะไรที่มันง่ายขึ้นเนาะก็เออทำงานที่บ้านเนี่ยแหละ
เออก่อนด้วย มันก็ทำบุญเราบอกมาทุกที
เออ
อืม
งานเหล็กแม่เป็นคน
เพราะงั้น
ปลูกนะแม่เป็นคนพรมน้ำมนต์แล้วลงเสาเอกให้
อืม แม่นี่ก็คือย่านะ
เนี่ย ย่า
ย่าเป็นคนปลูกบ้านนี้ให้
อืม
มาลงพรมน้ำมนต์เนาะลงเสาเอกให้
มันลงเออพรมน้ำมนต์ลง
แล้วทั้งบ้านเป็นอาคารเหมือนอาคารพาณิชย์สามชั้น
แล้วทำอยู่ สามคนสี่คนบางวันก็สามบางวันก็สี่สี่คนทำแต่งานเหล็กแม่ผูกคนเดียว
เออ เหรอ งานเหล็กแม่ผูกคนเดียวเลย
ตั้งแต่ฐานล่างถึงข้างบนอ่ะแม่คนทำคนเดียว
เหรอ
ผูกเหล็กคนเดียวเนี่ยหมดเนี่ยทำอยู่ปีหนึ่งอ่ะ
ผูก เนาะ สามชั้นแม่ทำคนเดียวเลยนะ แม่ผูกเหล็กคนเดียวเลยนะสามชั้นเลยนะ
อืม ตั้งแต่ฐานล่างเลยตั้งแต่เสาล่างเสาเข็ม
เออ
ถึงข้างบน
อาคารพาณิชย์สามชั้น
ทุกๆอย่างอ่ะทำคนเดียว
ยาวประมาณ
ไม่ได้จ้างเลยทำคนเดียวผูกเหล็กคนเดียว
สี่สิบเมตร ผูกเหล็กคนเดียว พ่อตีแบบเนาะ
อืม
ผสมปูนนี่ผสมมือนะครับผสมโม่อะ
เครื่องผสม
เอาเอาหินเอาทรายเอาปูนใส่โม่
เท เทเสาอ่ะ ทำโครงสร้างอ่ะทำเสาทำแบบทำอะไรทุกอย่าง
แล้ว อืม
ทำโครงสร้างไว้หมดเลย
อืมใช้เวลานานแค่ไหนแม่
แล้วก็ ปีกว่าเกือบเกือบสองปีอ่ะ
ปีกว่า เกือบสองปีอ่ะ
แล้วก็ทิ้งทิ้งไว้ล้างสิบเจ็ดปี แล้วกว่าหมอจะมองมองจะมาต่อเติมเนี่ย
อืมทิ้งกี่บ้ากี่ปีนะทิ้ง
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี
ทิ้งร้างสิบเจ็ดปีไปอยู่เมืองกาญ
ลูก <laughs> ทิ้ง นะฮะ
ไปทำสวนนู่น
ใช่ไหม
เลยทิ้งตรงนี้
บ้านที่อยู่นี่โรงงานที่ทำเนี่ยพ่อแม่ทำทิ้งร้างไว้สิบเจ็ดปี
อืมทำโครงสร้างไว้เฉย
แล้วก็ไปอยู่เมืองกาญ ทำไว้เพื่อให้ลูกได้มาสานต่อนะ
ต่อเติม
เป็นบ้านที่แม่ปลูกเพราะอะไรผูกเหล็กเองทั้งหลังแล้วก็พ่อแม่ผสมปูน
ผูกคนเดียวผูกเหล็กคนเดียว
ผูกเหล็กแม่แม่ผูกคนเดียวทั้งหลังเลย แต่ว่าทำทำแบบตีแบบใส่ใส่โครงสร้างอะไรต่างๆพ่อทำ
อะไรของพ่อทำ ผสมปูนพ่อทำกับ
กับ กับช่าง
ช่างช่วยกันน่ะหิ้วปูนหิ้วอะไรเทเสา
อืม ผสมปูนแล้วก็หิ้วมือนะผสมปูน ด้วยโม่นะ
อืม
เอาหินเอาทรายใส่พ่อแม่ทำแล้วก็มีช่างอีกสองคน ช่วยกันทำ
และบ้านในสวนไม่หนักแล้วแม่ทำสองคนกับพ่อ
ใช่ไหมโอ้
เสาสี่สิบกว่าต้นอ่ะทำสองคน
ใช่ไหม น่ะทำมาสองคนดูดิ
เออ หลังทำงานก็ร้องไห้ไปทำสวนเสร็จก็มาเทเสาตอนบ่ายอ่ะ
ใช่ไหม
มากอกปูนร้องไห้ไปทำไปบ่นไปทำสองคนฉันร้องทุกวันนะฉันเหนื่อย
ใช่ไหม ใช่ไหม
เทเสาทำปูนก็สี่สิบกว่าต้นนะบ้านในสวนน่ะ
อืม
เสาอ่ะ
ค่อยๆทำนะไม่ใช่ว่าเออทำ
สี่สิบกว่าต้น
บ้านในสวน
บ้านทั้งหลังเนี่ยไม่ใช่ค่อยทำทีเดียวนะ
เออ เสาสี่สิบกว่าต้น
ทำไปทุกวันเลยทำทุกวัน
ทำสองคนเออ
ทำ
เมือง
ที่อยู่ทุกวันเนี่ย
เมืองกาญอะ
หลังใหญ่กว่านี้เออกว้างกว่านี่แต่มันสองชั้น
เมืองกาญ
<laughs> ลงชั้นนะ
เออ
เมืองกาญอะ
เออนี่มันสามชั้น
อืม อืม
ที่นู่นสองชั้น
ใช่ ตักบาตรวัดร้อยพระร้อยที่วัดบ้านพร้าวใน วัดพร้าวนอก อ่าปทุมธานี ช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยฮะ วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสวัสดีเห็นไหม
อืม
มีสมาชิกมีเพื่อนๆเข้ามาบอกสวัสดี
นะ
อืม
สวัสดีแม่
ใช่
อ้าวสวัสดีค่ะ
เหรอนี่เป็นการ
ไม่เห็นเนี่ย
ไลฟ์สดของแม่นะครับเนี่ย <laughs> ใช่ไหมก็ ก็ไม่ ไม่ ก็ไม่ค่อยเป็นนะเราก็ไม่ใช่มืออาชีพทำพวกคอนเทนต์อะไรแบบนี้แต่ว่าก็พยายามจะทำเนาะเท่าที่เราทำได้ตามภาษา แต่ก็ อยากให้เห็นจริงๆว่าเออ แม่เขาแม่พ่อกิน Gabamate มาตลอดระยะเวลาสิบปีเนี่ย แทบจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใครอ่ะไม่เคยขาดเลยอ่ะก็
ก็เป็นคนทดลองแล้วก็เป็นคนกินต่อเนื่อง
เนี่ย ใช่ไหม
ถ้าทดลองพ่อแม่กินแข็งแรงอะหม่องถึงได้ทำขาย
ใช่ไหม
เราก็นึกว่าฝันไปหรือเปล่า
เหรอตอนแรกๆบอกแม่ว่าไง
ลูกเราบ้าเราจะบ้าเปล่าคุยกันกับพ่อ
<laughs> เหรอบอกว่าไง
ว่าเขาจะบ้าหรือเปล่าเราลูกเราสติดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หม่องไปเรียนนอกกี่ปี
บ้าว่ายังไงทำไมบอกว่าบ้าแม่
เอาก็ พ่อแม่ทดลองกินว่าดีแล้วก็จะทำขายใครจะซื้อนึกภาพอย่างนั้น
ใช่ไหม
แล้วก็จะซื้อยังไงขายยังไงเราก็ไม่รู้เรื่องอะไร
ใช่ไหม
แล้วก็ลูกเราจะบ้าหรือเปล่าเราจะทำมาหากินได้เปล่าอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่ป่ะ
แล้วก็คุยกันสองพ่อพ่อของพ่อ
อืมอืม ใช่ไหม
พ่อก็บอกคงดีนะอย่างนั้นอย่างนี้พ่อก็ว่า
เหรอ ใช่ไหม
เรากินแข็งแรงเดี๋ยวคนอื่นเขาก็กินตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
พ่อก็พูดอย่างนั้นแม่ก็เฉยซะก็เลย
ก่อน
เหรอ
ไอ้ก่อน
ก็เลยเป็น Gabamate ทุกวันเนี่ย
ก่อนไปเรียนนอกกี่ปี
อืม
สะสี่ปี
อ๋อ
ไปเรียนนอกสี่ปีคุยโทรศัพท์กับเขาขนนี่ลุกสู้สู้ไม่มีเงินกลัวไม่มีเงินให้เขา
เหรอ เหรอ
เงินในบัญชีต้องเตรียมไว้
อืมอืม
เราก็กินแกงส้มน้ำพริกไป
ใช่ไหม
เงินก็เก็บไว้ให้เขาใส่เงินเดือนเงินราวอะไรก็
ให้เขาไปเรียน
อืมอืม
รวมๆไว้เออเขาขอมาขนลุกอ่ะหลักหมื่นหลักหลายหมื่นอ่ะเราจะทำไงเราก็ไม่เคยมีเงินเก็บอย่างนั้น
ใช่ไหม อืม
เรากินกันแค่หลักร้อยหลักพันนี่
อยู่
อืม
เขาเงินหมื่นอ่ะเราก็ต้องเตรียม
ใช่ไหม
เตรียมให้เขาเขาไปเรียนสี่ปี
อืม
สี่หรือหก
หกปีแม่
หกปี ก็ไปอยู่อเมริกาหกปีคิดดู
อืม
แต่
ก็ใหญ่ ใหญ่ผู้กองเริงศักดิ์
เออ
ยังพูดถึงนะว่าก่อนจะไปโทรศัพท์บ้านเขา
เหรอ เออใช่
อืมอืม
ใช่
อืมอืมอืม
โทรศัพท์
เออซองเขาให้อ่ะคืนเขาไปยัง
อย่าง
เราว่าจะไปอ่ะ
เหรอก็ไปดิ
วัดวัดเขาเหรอ
วันเสาร์เนี่ย วันเสาร์เนี่ย
วัดโพนิ่มเหรอ
วันเสาร์เหรอ
วัดโพนิ่ม
ก็ไปเลยก็ไปให้เองเลย
เออ
เดี๋ยวไปให้ไปเองเลย
จำเมียเขาได้ปะ
ก่อนเราก็ให้เขาไปพันหนึ่ง
จำได้
เออคุยกันมา
คุยคุยคุย
เคยเคยคุยเหรอ
คุย
เหรอ
คุยคุย
กับแม่ไม่ได้คุยกันเลย
คุณป้าเขาก็ซื้อ Gabamate เนี่ยเพิ่งจะไปส่งเขา
เหรอ
สองสามวันที่ผ่านมา
อ๋อเขาซื้อเหรอ
ใช่ใช่ป้าเขาก็กินแล้วก็ดีขึ้น
เหรอเขาเป็นยังไง
ก็เขาก็เดินไม่ค่อยได้
ก็ปวดเข่า
เหรอ
อืม
ก็ปวดเข่าก็พูดถึงด้วย
เหรอ
อืม
เหรอ เออเขารู้แล้วว่าหมองมีบริษัทตรงนี้เขารู้แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เขารู้จักเขารู้
เขารู้
เขารู้ดี
เขากินแล้วเขากินสองสามกล่องแล้ว
เหรอ ก็รู้แล้วว่ามีที่มีทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้แล้ว
อืม อืม อืม
ผู้กองศักดิ์
กล่องลืมสัก
ไม่เคยเจอเขาเลย
<laughs> อืม นานละ
ไปวัดทุกวัดโพนิ่มทุกวัน
ก็ป้าเขาไปเจอป้าเขาไปเจอไปวัดแล้วเขาไปเจอกัน
เหรอ
จะว่าไปวัดโพนิ่มเขาไปประจำทุกวันพระ
เออ
เหรอ
อืมเขาอยู่ที่วัดโพนิ่ม
เออเขาวัดบ้านเกิดเขาอยู่นั่น เมียเขานะ บ้านเกิดอยู่วัดโพนิม
อืม
เราว่าเราจะไปน่ะ
เนี่ย ก็ไปก็ไปเจอเนี่ยแล้วเขาก็เออ
เออ เออ
บอกตุ้ยให้ตุ้ยมารับปะวัดโพเนม
เออ
วันเสาร์เนี่ย
เออ เออ
อือหือ
กฐินวัดโพเนม
อืม
อืมใช่
ว่าหม่องเอาซองเขาไปคืนเขายัง
เขาให้ให้ซองมาก็ยัง
เขาฝากประจงไปหรือไงไปเองก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเองไม่อยากป้าจะไปด้วยไหมเหรอ
เออ
เราจะไปให้
ก็ไป
เอาก็
ตุ้ย
ก็เดี๋ยวไป
ประจงก็ไปกับหม่องก็ได้
มารับ
เออเดี๋ยววันเสาร์เอาไปวันเสาร์เย็นบ่ายๆนิดนึงนะเช้าเช้ามี มีอบรม
อบที่ไหนที่
ต้อง
ว่าใคร
ที่
นี่เหรอ
เขาจะมา
ที่นี่ อ้าว เดี๋ยวเขาอบรมที่นี่
ตรงไหน
เราก็ไปเช้า
ก็ที่ออฟฟิศอ่ะ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวอบรมวันเสาร์
เราก็เช้าสามโมงไปแล้ว
เสียเงินวะ
มองว่าใครเขาจะมา
อบรมเขาเสียเงินปะ
อ๋อคุณวาสนาบอกว่าตอนแม่ป่วยแม่เดินได้ไหมก็เดินได้แต่ไม่ค่อยแข็งแรง
ได้เออ งองแง
งองแง งองแงนี่หมายถึงยังไงแม่ตอนนั้น
มันไปเซซัดซัดเซเซอะไรเงี้ยมันไม่แข็งแรงอ่ะมัน
เดินแบบเซเซสั้นๆเดี๋ยวเดินเดินยังไงนะ
ก็ ก็แปลกอ่ะ เดิน
กระปอกกระแปก
ซัดเซพเนจรอะไรกระปกกระเบกไปเหมือนจะล้มเหมือนจะอะไรพยุงตัวไม่แข็งอ่ะ
ใช่ไหมสิบปีที่แล้วนะ
เออ
ตอนนี้ดีกว่าแข็งแข็งแรงกว่าตอนสิบปีที่แล้วไหม
เดี๋ยวนี้วิ่งได้วิ่งได้
เดี๋ยวนี้วิ่งได้อะใช่ไหมแค่ลองคิดดูสิ
วิ่งหนีฝนเลยอ่ะ
<laughs> เขา
ใช่
ฝนตกฝนอยู่ๆก็ฝนห่าลงมาอย่างเงี้ยเราก็กลัวเปียกนะก็วิ่งวิ่งขึ้นบ้านอ่ะวิ่งขึ้นเนินนะไม่ใช่วิ่งลาบ
บอกว่านวดดี
ใช่
อยู่บ้านเนินเขา
บ้านบ้านที่
วิ่งขึ้นเนิน
บ้านที่อยู่กาญจนบุรีเป็นเนินเขา
เป็นเนินเขา
ก็จะเหมือนกับเดินขึ้นเนินลงเนินตลอดเลย แต่ว่าเนี่ย
ด้านหลังเขาปลูกบ้าน
อืม
เป็นเนินเป็นที่สูง
ปลูก ปลูกบ้านอยู่บนเนินเขาเนินเขาเตี้ยๆฮะ เป็น
ด้านหลังเขา
เป็นเหมือนถนนเขาจะเป็นเหมือนกับเขาเล็กๆเนาะ
ก็สูงจากถนนเหมือนกันน่ะ
อืม
อยู่สูงบ้านเราอยู่สูง
ก็ทำให้เหมือนกับพ่อแม่ได้ออกกำลังกายในตัว
วันนี้วันพฤหัส
หืม
วันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์
แล้วเขาก็ยังใช้ชีวิตของเขาได้พึ่งพาตัวเองได้
อืม
ชวนมาอยู่ด้วยก็ไม่ยอมมา บอกว่าไม่เดี๋ยวไม่แข็ง
มาไม่ได้ทิ้งสวนไม่ได้
ทิ้งสวนไม่ได้
ทิ้งหมาทิ้งแมวไม่ได้
เออ
แล้วไปกลับ
ห่วงสวนเขา
ยังไม่รู้ว่ากลับเมื่อไหร่ไปดูก่อน
อืม
วันเสาร์เนี่ยวัดโพนิ่ม
นะ
อืม
ก็
กฐินวัดโพนิ่ม
เมื่อลืนนี้ เมื่อลืนนี้วันเสาร์
อืม ใช่
พรุ่งนี้วันศุกร์
พรุ่งนี้วันศุกร์
นะก็สำหรับไลน์นี้ก็แบ่งปันแต่เพียงเท่านี้ก่อนแม่บอกลาลาเพื่อนๆนิดนึงบอกว่าถ้าคนที่เขายังไม่เคยกิน
อ่า
Gabamate หรือว่า
ให้ลองกิน
ไม่ทานก็ยังไม่ได้ทาน Gabamate ต่อเนื่องจะบอกเขายังไงดี
ก็บอกลองทานดู บางทีอาจจะได้ผลเหมือนเราก็ได้
ได้ผลเหมือนเราได้ผลเหมือนเราหมายถึงว่ายังไง
ก็แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้น
สุขภาพดีขึ้น
สุขภาพดีขึ้น
เออชีวิตยาวขึ้น
ชีวิตยาว
คนอื่นเขาไปหมดแล้วอ่ะเหลือ เราไม่กี่คนนะสองคนตายายไปอยู่ในป่าในสวนทำไมอยู่ได้แล้วพวกนี้มาตายหมดแล้วอะแถวเนี้ย
<laughs> เออ อืมเข้าใจ
แถวบ้านเก่าเนี่ย
เออ
สามสิบกว่าคนอะไปหมดแล้ว
อืมคนที่
พวกดัง
ริมริมคลองอะไปหมดแล้วรุ่นเราเก่าเดียวรุ่นน้องก็ไปหมดแล้ว
รู้จัก อืม อืม
แล้วเหลือแต่เราเขาก็นึกว่าเราตายแล้วมั้งเพราะเราไม่ได้อยู่นี่เขาไม่รู้
อืม
เราไปอยู่ป่า
ใช่ก็คืออยู่กับธรรมชาติอยู่กับ
คือธรรมชาติอากาศนะความกินการอยู่ความออกการออกกำลังเนี่ย
อืม
มันมีผลตรงนี้ ถ้าเรานิ่งเรานอนอยู่นี่ก็อาจจะไปเหมือนเขาก็ได้
อืม เรานิ่งเรานอนหมายถึงว่าเราไม่ค่อยเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยล่ะ
เราไม่รู้ เราไม่มีงานการทำนั่งนอนเลยกินอยู่วันๆเฉยๆ
เหรอ
เออ
แม่เจ็ดสิบเก้าพ่อแปดสิบห้าแล้วก็ยังแข็งแรงก็ยังเขาเรียกอะไรอ่ะยังยังกล้าเถียงลูกนะ
นี่เรามี
<laughs> ยังยัง ยังเก่งอยู่อ่ะยังเก่งอยู่ยัง ทำนู่นทำนี่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ผมว่า ก็ก็ถือว่าโชคดีสำหรับผมด้วยไม่ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อ
เอ้ยตายไม่ลืมเห็ดแช่ไว้อย่างป่านนี้ยังไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวไปดูกัน
บางที เอาแม่ไปดื่มเห็ดครับ
เออ ลืม
แม่เก็บ เห็ดโคนที่บ้านมาเนาะเห็ดโคนที่บ้านที่เมืองกาญเนี่ยไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าก็สังเกตง่ายสุดถ้าดินดีเนี่ยก็จะมีเห็ดขึ้นเป็นปกติก็ได้กินเห็ดทุกปีในสวนเนาะ ถึงได้บอกว่าเออเขาเรียก ถ้าเราดูแลดินของเราดีเนี่ยเราก็จะมีอาหารการกินที่มี ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นประโยชน์กับร่างกายอย่างแท้จริงเนาะ ก็คุณย่าผมเองอยู่อยู่ ถึงอายุร้อยหกปีย่าทวดก็อยู่ถึงอายุร้อยสามปีเนี่ย สิ่งที่มีเหมือนกันก็คือกินผักกินหญ้ากินของที่เขาปลูกเองหรือที่เป็นธรรมชาติไม่ไม่ได้ใส่ยาสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงหรือว่าอะไรถ้าสัตว์เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้เขากินบ้างเรากินบ้างเราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาก็ได้ไม่ต้องกินคนเดียวก็แบ่งกันกินมีเยอะแยะมากมายเนาะใบบงใบไม้บางทีเราดึงดึงยอดดึงอะไรเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่มีให้กินตลอดนะครับก็อยากจะบอกว่าถ้าเรากลับมาอยู่กับธรรมชาติกินอะไรที่เขาเรียกไม่ต้องใช้เงินมากนักเนาะหาหารอบๆบ้านเนี่ย ต้น ตำลงตำลึง ยอดมะละ ใบขี้เหล็กใบยอใบมะรุมอะไรเหมือนที่ปู่ย่าตายายเรากินเนี่ยเราก็จะได้คุณภาพชีวิตที่แบบปู่ย่าตายายเราที่เขาอยู่อายุยืนให้เราเห็นว่าเออ เนี่ยการกินกับ กับอาหารเดิมๆเหมือนที่บรรพบุรุษเรากินปู่ย่าตายายเรากินเนี่ยเราก็มีชีวิตที่ยืนยาวได้แล้วพอยต์ก็คือว่าถ้าเราทานอาหารที่เรากินเนี่ยลองพิจารณากลางวันเนี่ยลองพิจารณาอาหารที่เรากินดูว่า อาหารที่เรากินเนี่ยครบห้าหมู่หรือหลากหลายอย่างแท้จริงหรือเปล่าถ้ามีความหลากหลายแล้วก็ครบห้าหมู่อย่างแท้จริงเนี่ย เอ่อ เราจะทำถูกต้องเหมาะสมเนี่ยเราจะไม่ป่วยเลย เราจะไม่ป่วยเลย แล้วคุณคมถามมาว่ารบกวนพี่วัตถุดิบ Gabamate ได้มาจากที่ไหนบ้างนะครับ Gabamate เนี่ยเป็นผงธัญพืชเพาะงอกยี่สิบสี่ชนิดเป็นข้าวเก้าสีถั่วเก้าสีงาสามสีแล้วก็ flaxseed ข้าวฟ่างข้าวโพดนะครับตัวข้าวเก้าสีเองเนี่ยก็ปลูกเก้าแหล่งเก้าที่แทบจะเก้าจังหวัดเลยเพราะว่าดินแต่ละที่เนี่ยสารอาหารไม่เหมือนกันพอความหลากหลายของสายพันธุ์ข้าวกับผืนแผ่นดินข้าวที่ที่มีความหลากหลายของสารอาหารที่แตกต่างกันที่เหมาะกับสภาพ เขาเรียกดินดินประเภทหนึ่งก็เหมาะกับข้าวประเภทหนึ่ง สารอาหารที่ได้จากความหลากหลายจากดินหรือ ข้าวที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะให้สารอาหารที่แตกต่างกันถั่วก็เช่นกันงาก็เช่นกัน ความหลากหลายเนี่ย มีพลังอย่างยิ่งนะครับไม่ต้องดูอะไรมากเวลาข้าวกลางวันเนี่ยสมมุติเราจะกินข้าวแกง ข้าวแกงกับ ราดกับอย่างเดียวกับราดกับ สามสี่ อย่าง ลองพิจารณาดูว่าเอยอันไหนจะได้ประโยชน์มากกว่ากัน เรากินเราเรากินความหลากหลายเรากินประโยชน์ที่ไม่เหมือนกันแต่ความหลากหลายที่ไม่เหมือนกันเหมือนกับสูตรอาหารเนาะเหมือนอย่างแกงเลียงแกงอ่อม ยำนู่นยำนี่หรือว่าน้ำพริกนั้นน้ำพริกนี้ผักนั้นผักนี้เนี่ยแต่ละอย่างมีความหลากหลายที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าพอความหลากหลายเนี่ยมาเกื้อกูลกันเนี่ยเราจะได้ สารอาหารที่เป็นพลังอย่างแท้จริงนะครับไม่ต่างอะไรกับ พระที่ท่านฉันมื้อเดียวนะพระป่าที่ท่านฉันมื้อเดียวเนี่ย เหตุที่ท่านฉันมื้อเดียวได้เนี่ยก็คือโยมใส่อะไรเข้าไปในบาตรหรือว่าทำบุญใส่บาตรเนี่ยก็ใส่ ลงไปในบาตรแล้วพระท่านก็กวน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  กินแสดงว่าอาหารที่ท่านฉันเนี่ยมีความหลากหลายมีความหลากหลายจากทั้งพืชผัก สมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็กินมื้อนั้นแค่มื้อเดียวเนี่ยความหลากหลายเนี่ยก็จะมีพลังอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เป็นพลังที่คุณูปการที่ทำให้ร่างกายของของพระป่า ที่ท่านฉันมื้อเดียวลองไปพิจารณาดูหน้าดูตาท่านนะจะเห็นว่าเออหน้าตาท่านผ่องท่านใส การกินมื้อเดียวหรือเพียงพอกับสภาวะของร่างกายเนี่ยก็แต่ว่ามีความหลากหลายเนี่ยก็จะเป็นคีย์ เขาเรียก เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เรามีสุขภาพดีนะครับเพราะว่าถ้าวันนี้เรายังมีสต็อกพลังงานหรือไขมันเกินความจำเป็นในร่างกายเนี่ยแสดงว่าเราเรามีสต็อกเยอะอะเรามีสต็อกเยอะแล้วเราก็ต้องหิ้วสต็อกหรือว่า มองให้เห็นภาพคือเหมือนเราเอาข้าวสารห้ากิโลสิบกิโลมาผูกไว้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะก้มจะเงยมันก็ลำบากแต่ว่าเราถ้าเราเอาสต็อกพลังงานที่พร้อมใช้ของเราออกมาใช้ให้กลไกของร่างกายได้ได้เผาพลังงานที่พร้อมใช้ของร่างกายเนี่ยเราก็จะมีร่างกายที่เขาเรียกอะไรมีร่างกายที่มีประสิทธิภาพเนาะ และความหลากหลายของของพืชผักสมุนไพรที่ที่หลากหลายที่หลากหลายแหล่งหลากหลายผืนแผ่นดินที่ปลูกหลากหลายสภาวะอากาศที่แตกต่างกันเนี่ยสารอาหารก็จะมีพลังที่มาเป็นคุณูปการบำรุง บำรุงร่างกายเราได้ให้สุขภาพแข็งสุขภาพแข็งแรงอย่างแท้จริง นะครับถ้าวันนี้เรายังป่วยอยู่มีอาการอักเสบนู่นนี่นั่นอยู่ลองพิจารณาอาหารของท่านทานดูว่าเอ๊ะสิ่งที่ท่านทานเนี่ย มีประโยชน์ ครบถ้วนหลากหลายครบห้าหมู่จริงหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเราไม่ใช่เนี่ยลอง ถ้าเราเขาเรียก ลองหลายๆวิธีด้วยตัวเราเองแล้วบางทีมันไม่พูดง่ายแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะแต่ว่า Gabamate เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ ให้ทุกอย่างง่ายขึ้นนะเพราะคอนเซปต์เนี่ยคือต้องการให้ผู้ทานเนี่ยมีสารอาหารที่หลากหลายแล้วก็ครบห้าหมู่อย่างแท้จริงนะครับเป็นธัญพืชเพาะงอกยี่สิบสี่ชนิดลอง search ดูในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็จะมีลูกค้าหรือผู้ทานจริงเนี่ยได้ได้ทานแล้วแล้วก็มีผลกับร่างกายจริงๆของเขาแล้วเนี่ยไม่ใช่เออรีวิวจากคนที่ไม่เคยทานเลยไม่ใช่ Gabamate คนที่รีวิวเนี่ยก็คือคนที่ทานจริงเนาะแล้วก็เห็นผลที่ทานจริงจากตัวเขาเองแล้วเนี่ยเขาคือสิ่งนั้นจริงๆแล้วเขาคือผู้ที่ได้รับประโยชน์ผู้ที่เห็นผลผู้ที่ได้แก้ปัญหาของเขาเองแล้วเนี่ยเอาเอาผลของความเป็นจริงเนี่ยมาบอกต่อมาแบ่งปันให้คนอื่นที่ยังมีปัญหาสุขภาพอยู่ได้ได้มีโอกาสได้กลับมามีชีวิตที่แข็งแรงไม่ไม่เจ็บไม่ป่วยตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าถ้าเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนี่ย สังเกตง่ายสุดคือเราจะต้องกินยา แล้วก็อย่างต่อเนื่องแล้วไม่หยุดไม่หยุดกินยาสักทีหนึ่งแต่ถ้าเราทำ หรือแก้ปัญหาจากที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเนี่ยเรารู้มีทุกข์แล้วเนี่ยเราก็ต้องหาเหตุของทุกข์ว่านั่นคืออะไรแล้วก็แก้แก้เหตุของทุกข์นั้นๆแล้วก็ทำเขาเรียกสิ่งที่ควรจะทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ยให้ให้ให้การแก้ปัญหาเกิดขึ้น ไม่ให้เกิดปัญหาตั้งแต่แรกนะครับเราก็จะได้มีร่างกายที่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขแบบนี้ในทุกๆวันของเราไม่ต้องไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยไม่ต้องไข้และที่ที่สำคัญที่สุดคือเราได้ความเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ มามาเป็น เขาเรียกผลลัพธ์ในการดำเนินชีวิตของเราอย่างผมเองเนี่ยอายุ ห้าสิบสามปีใหม่นี่ก็จะห้าสิบสี่ฮะ คนอายุห้าสิบสี่ในในวัยเดียวกันน่ะหน้าตา ก็ ก็จะแตกต่างจากเราอย่างน้อยๆประมาณสิบปีสิบห้าปีที่ต่างกันชัดเจนเนี่ยนะครับและที่สำคัญคือ เราไม่ผมไม่เคยป่วยเลยตลอดระยะเวลาสิบปีเนี่ยไข้หวัดแม้แต่หวัดเนี่ยก็ก็ไม่เคยเป็นชีวิตที่ไม่ป่วยเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่ ที่ ดีงามมากๆนะครับเพราะเพราะผมเองเนี่ย เพิ่งจะปลายเดือนที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้เป็นไข้หวัดห้าวัน นะครับ ตั้งใจเป็นไม่ใช่ว่าคือไม่ได้ตั้งใจเป็นหรอกคือตั้งใจหยุด Gabamate ลองไม่กิน Gabamate ดูซิว่าเออมันจะมีผลร่างกายยังไงบ้างก็ได้มีโอกาสเป็นหวัดครั้งแรก หลังจากสิบปีเนี่ยเป็นหวัดครั้งแรกเนี่ยก็คือแค่หยุด Gabamate ห้าวันก็เป็นหวัดครั้งแรกหลังจากที่ไม่เป็นเลยสิบปีเนี่ย ทำให้ได้สัมผัสเลยว่าเออการเจ็บป่วย แบบเนี้ยคือ การเกิดการแก่การเจ็บการป่วยการเหี่ยวการหย่อนการยาน ความเสื่อมสภาพของร่างกายเนี่ย ไล่ เขาเรียกไล่ล่าเราอยู่ตลอดเวลาติดตามเราอยู่ตลอดเวลาพอเราไม่มีตัวช่วยปุ๊บเนี่ย ความเสื่อมสภาพของร่างกายความอ่อนแออะไรต่างๆก็เข้ามาแทรกแซงได้อย่างที่เขาควรจะเป็นมาตั้งแต่ต้นนะครับแต่พอเออได้กลับมาทาน Gabamate แล้วเนี่ยก็มีร่างกายที่กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมละ ต่อไปถามว่าผมจะหยุดทานไหมผม ก็ไม่หยุดแล้วเพราะสิบปีเราไม่เคยป่วยเลยพอหยุดแค่ห้าวันป่วยแล้ว ก็เลยโอ้ไม่ไม่ไม่เอาละเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตัวเราเองว่าเออถ้าเราไม่มีตัวช่วยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าการเกิดแก่เจ็บตายป่วยเหี่ยวเสื่อมหย่อนยานเนี่ยเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นตาม ความเป็นจริงเป็นสัจธรรมของธรรมชาตินะครับแต่ว่า เราเขาเรียกคิดค้นแล้วก็พัฒนา แล้วก็ใช้ความเข้าใจในเรื่องสัจธรรมเนี่ย แก้ปัญหาโดยการทานธัญพืชที่กำลังงอกใหม่เริ่มต้นใหม่ มีสภาวะที่ยังเป็นสเต็มเซลล์อยู่เนี่ยมาเติมเต็มความเสื่อมของร่างกายเพื่อสร้างสภาวะของร่างกายเนี่ยให้สามารถเหมือนเด็กอ่อนหรือเด็กทารกอยู่ตลอดเวลาร่างกายก็จะสามารถสร้างเซลล์ใหม่สร้างอวัยวะใหม่สร้างผิวพรรณใหม่ได้อย่างต่อเนื่องร่างกายของเราก็จะ มีสภาวะที่เป็นเหมือนเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องเจ็บป่วยเหี่ยวเสื่อมหย่อนยานไปตามสภาวะปกติเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ ที่อยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึงสภาวะนี้ด้วยตัวเองแล้วเป็นสิ่งที่เราสามารถขอบคุณตัวเราเองเนาะที่เราได้มีโอกาสเจอกันได้เกื้อกูลกัน ที่จากที่เราได้แก้ปัญหา ด้วยวิธีทางเฉพาะทางในบริบทแบบนี้ตลอดระยะเวลาสิบปีแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ เอ่ออยากให้ทุกคนได้สัมผัสหรือได้มีชีวิตกับคุณภาพชีวิตในบริบทแบบนี้ ไม่ต้อง วนเวียนอยู่กับความทุกข์ซ้ำๆของการ แก่เจ็บป่วยเหี่ยวเสื่อมหย่อนยานไปตามธรรมชาติอีกต่อไปถ้าเราไม่มีตัวช่วยเนี่ยก็คง ไม่เป็นไรแต่วันนี้ผมว่าเรามีตัวช่วยหรือนวัตกรรมอาหารแล้วเนี่ย ก็ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าหน้าที่ของนวัตกรรมเนี่ยหน้าที่ของนวัตกรรมคือทำให้ชีวิตง่ายขึ้น หน้าที่ของนวัตกรรมคือทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเหมือนมือถือของเราเนี่ย ทำให้ชีวิตของเราสมาร์ทโฟนเนี่ยทำให้ชีวิตของเรา ง่ายขึ้นยังไง smart food ก็ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นในบริบทแบบนั้นด้วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นการวิจัยแล้วก็พัฒนา เฉพาะทางในลักษณะอาหารแบบนี้มาตลอดระยะเวลาสิบปีแล้วก็ข่าวดีคือ เราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าผงกาเบ Gabamate ที่เป็น เป็นผักเพาะงอกเป็นผัก ผักผักสดพืชผักสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยประมาณหกสิบห้าชนิดเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นใบยอใบมะรุมขี้เหล็กโหระพาสะเดาสารพัดต่างๆผักเนี่ยเอามาอบแห้งแล้วก็บดละเอียดเนี่ยเป็นผงทำเป็นซองเหมือนซอง Gabamate อย่างเงี้ยผสม ทานคู่กับ Gabamate ได้เลยก็เพื่อให้ท่านได้ทานผักเหมือนผักเครื่องเคียงที่เรากินขนมจีนใต้เนาะหรือว่าผักเคียงที่เรากินขนมจีนหรือน้ำพริกเนี่ย หรือผักเคียงเวลาเรากิน ต้มยำทำแกงต่างๆเนี่ยผักที่ยิ่งหลากหลายธัญพืชหลากหลายอยู่ในนั้นในซองเดียวเนี่ยเมื่อเรากินแล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะสามารถได้สารอาหารจากพืชผักหกสิบห้าชนิดไปในคราวเดียว จากการบริโภคแต่ละมื้อหรือว่าแต่ละแต่ละครั้งที่เราโภคอย่างน้อยๆก็วันละครั้งเนี่ยร่างกายก็จะ ได้สารอาหารจากการ บริโภคผักหกสิบห้าชนิด ที่ที่ที่เขาเรียกย่อยง่ายแล้วก็ดูดซึมได้เลยแล้วที่สำคัญคือร่างกายเอาผักบริบทแบบนี้ไปไปใช้ได้และมากไปกว่านั้นเนี่ย พวกเชื้อโปรไบโอติกต่างๆหรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆที่เป็นเชื้อจุลินทรีย์ดีเนี่ยก็จะช่วยก็จะชอบ ผัก แบบนี้ที่หลากหลายเพราะว่าเขาเขาจะมีจุลินทรีย์ที่แตกต่างกันแล้วก็ชอบผักไม่เหมือนกันแต่พอเขาทานผักเหล่านี้ก็จะเติบโตทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยได้มีโอกาสขยายใหญ่ขึ้นช่วยให้ พอลำไส้ขยายปุ๊บการเดินทางของอาหารก็ง่ายขึ้นเพราะว่าลำไส้บีบรัดตัวคลายตัวได้ง่ายขึ้นแล้วก็การเดินทางของอาหาร ไปในส่วนของลำไส้ไปจนถึงเป็นปลายทาง ของการเอาของเสียในระบบร่างกายออกเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ระบบและก็กลไกต่างๆของร่างกายก็จะดีมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับไลน์นี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันแต่เพียงเท่านี้ทุกท่านลองเสิร์ชหาข้อมูลเกี่ยวกับ Gabamate จากแพลตฟอร์มต่างๆได้แล้วก็ดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ทานจริงเนาะเพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีได้มีหน้าม้าหรือว่าแบบไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือดาราอะไรผู้ที่ได้ทานจริงแล้วเนี่ยเขาเห็นผลจากการทานจริงนั้นเขาก็อยากแบ่งปันให้ผู้คนเนี่ยได้มีสุขภาพดีขึ้นด้วยเช่นกันไม่ใช่ ถูกถูก เขาอยากขับเคลื่อนจากเงินหรือวัตถุให้เขาได้รีวิวสินค้าไม่ใช่แต่เป็นเพราะว่าหัวใจของเขาที่ ที่ได้รับประสบการณ์นั้นๆที่ร่างกายดีขึ้นแล้วเนี่ยก็จะอยากแบ่งปันให้ผู้คนรอบตัวของเขาเนี่ยได้มีความสุขกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสิบปีของเราเนี่ยเป็นอะไรที่เราอยากจะ ลุกขึ้นมา บอกให้ทุกคนออกมาจากความทุกข์ที่ที่ไม่จำเป็นจะต้องทุกข์อีกต่อไปมาอยู่กับความสุขที่สามารถสร้างได้ณเวลานี้ของเขาเลยทำวันนี้ของเราให้ดีสุขภาพของเราเริ่มต้นจากอาหารของเราวันนี้พรุ่งนี้ก็สุขภาพดีขึ้นละไม่ได้ใช้เวลานานหรือว่าอะไรเพราะว่าอาหาร คือพลังงานอย่างแท้จริงถ้าวันนี้เรากินพลังงานที่ดีพรุ่งนี้ผลของความที่เรากินพลังงานหรือใส่พลังงานที่ดีไปผลของการใส่พลังงานหรืออาหารที่ดีออกไปก็จะก่อกำเนิดผลลัพธ์ให้เราได้เห็นจากจาก จากสิ่งที่เราทานได้แทบจะ แทบจะทันทีจากการที่เราบริโภคเหมือนน้ำมันถ้าเราเติมน้ำมันจากถังเก่า หมดไปแล้วเนี่ยน้ำมันรอบใหม่ที่เป็นน้ำมันที่ดีหรือซูเปอร์เข้าไปในร่างกายเนี่ยกลไกของร่างกายก็จะขับเคลื่อนตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพสภาพร่างกายก็จะดีมากๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในไลฟ์นี้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ